หนังสือคนฉลาดคิดอะไรก่อนพูด The Art of Thinking Before You Speak ของโรเบิร์ต กรีน เป็นหนังสือที่สอนเกี่ยวกับการพิจารณาคำพูดของตัวเองก่อนที่จะออกมาเป็นคำพูด ซึ่งเนื้อหาหลักๆเน้นที่การฝึกฝนการคิดให้รอบคอบ และระมัดระวังในการพูดเพื่อไม่ให้คำพูดของเราสร้างปัญหาหรือผลกระทบในทางลบต่อทั้งตัวเราเองและผู้อื่น 1. การควบคุมอารมณ์และการใช้สติ ความสำคัญเมื่อเราพูดโดยไม่ได้คิดถึงผลที่ตามมามัก จะเกิดจากการควบคุมอารมณ์ที่ไม่ดีเช่นความโกรธความเครียด หรือความตื่นเต้นที่ทำให้พูดอะไรออกไปโดยไม่พิจารณาให้รอบคอบ การควบคุมอารมณ์ การควบคุมอารมณ์ช่วยให้เราไม่พูดอะไรที่อาจจะทำให้เกิดอาการขัดแย้งหรือสร้างความเสียหาย ให้กับความสัมพันธ์และการสื่อสารตัวอย่างเช่น เมื่อเรารู้สึกโกรธเราควรหยุดคิดก่อนที่จะพูดเพื่อไม่ให้คำพูดนั้นทำร้ายคนอื่น หรือทำให้สถานการณ์แย่ลงการใช้สติ การใช้สติในช่วงเวลานั้น ช่วยให้เราสามารถพิจารณาความหมายของคำพูด และผลกระทบที่จะตามมาได้ดีขึ้นก่อนที่จะตัดสินใจพูด 2. การฟังและเข้าใจผู้อื่น ความสำคัญ การฟังไม่ใช่แค่การรับฟังข้อมูลแต่เป็นการเข้าใจความต้องการและอารมณ์ของผู้อื่นด้วย ฟังอย่างตั้งใจสามารถช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์มากขึ้น และไม่พูดอะไรที่ไม่เหมาะสมหรือไม่เกี่ยวข้อง การฟังที่ดี เมื่อเราฟังคนอื่น เราต้องพยายามเข้าใจมุมมองและอารมณ์ของพวกเขาก่อนที่จะตอบกลับการฟังเช่นนี้ทำให้เรารู้ว่า เราควรจะพูดอะไรเพื่อให้ความสัมพันธ์ยังคงราบรื่น และจะสามารถตอบกลับอย่างมีประสิทธิภาพ การฟังอย่างลึกซึ้ง การฟังอย่างลึกซึ้งหมายถึงการสังเกตสัญญาณไม่ใช่แค่คำพูดแต่รวมถึงอารมณ์หรือภาษากายของผู้พูดเพื่อที่เราจะสามารถเลือกคำพูดที่เหมาะสมในการตอบกลับได้ 3. การเลือกใช้คำพูดที่มีความ หมาย ความสำคัญ คำพูดมีพลังมาก ถ้าเราเลือกใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม หรือไม่ระมัดระวังอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือสร้างปัญหาได้ การเลือกคำพูด กรีนแนะนำให้เราคิดถึงผลกระทบของคำพูดแต่ละคำที่เราจะใช้เช่น หากเราจะพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนอื่น ควรเลือกคำที่เป็นกลางและหลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่อาจจะทำให้คนอื่นรู้สึกถูกโจมตี การเลือกคำพูดที่เหมาะสม เช่นเมื่อเราพูดกับผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานเราควรเลือกคำพูดที่มีความสุภาพ และไม่ทำให้พวกเขารู้สึกอึดอัดหรือเมื่อพูด ในสถานการณ์ที่เครียดควรเลือกคำพูดที่สามารถช่วยบรรเทาความตึงเครียดได้ 4. การสร้างภาพลักษณ์ที่ดี ความสำคัญคำพูดที่มีความคิดรอบคอบไม่เพียงแค่ช่วยให้สถานการณ์ราบรื่น แต่ยังเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตัวเองเราจะดูเป็นคนที่มีความคิดรอบคอบและมีความสามารถในการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพการพูดอย่างมีความคิดหากเราสามารถพูดในสถานการณ์ที่ตึงเครียดได้อย่างมีสติ และเลือกคำพูดที่ถูกต้องเราจะสร้างความเคารพ และความน่าเชื่อถือให้กับตัวเองในทางกลับกันถ้าเราไม่ระมัดระวังในการพูดอาจทำให้เราเสียความน่าเชื่อถือ และดูไม่รอบคอบ การพัฒนาเองการเลือกคำพูดอย่างระมัดระวังและการควบคุมอารมณ์เมื่อพูดจะช่วยให้เราพัฒนาตัวเองในด้านการสื่อสารและการจัดการความสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ดีขึ้น 5. การหลีกเลี่ยงคำพูดที่เป็นอันตราย ความสำคัญคำพูดที่ไม่ดีสามารถสร้างผลกระทบที่ไม่คาดคิดทั้งต่อความสัมพันธ์ส่วนตัวและอาชีพเช่นคำพูดที่ทำให้ผู้อื่น รู้สึกถูกดูถูกหรือทำให้เกิดความขัดแย้ง การหลีกเลี่ยงคำพูดที่เป็นอันตรายกรีนแนะนำให้เราเรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่อาจเป็นการโจมตีหรือพูด ในลักษณะที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกไม่ดีตัวอย่างเช่นการใช้คำพูดที่หยาบคายการพูดถึงข้อผิดพลาดของคนอื่น ในที่สาธารณะหรือการใช้คำพูดที่ทำให้สถานการณ์ทวีความตึงเครียด การสื่อสารอย่างสร้างสรรค์แทนที่จะใช้คำพูดที่เป็นอันตรายเราควรพยายามใช้คำพูดที่สร้างสรรค์และช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นการเลือกคำ ที่ให้กำลังใจหรือแสดงความเห็นอกเห็นใจจะช่วยให้เราสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดีได้ หนังสือเล่มนี้เน้นการฝึกฝนให้คนสามารถคิดก่อนพูดโดยการควบคุมอารมณ์ และใช้สติ ในการพูดเพื่อหลีกเลี่ยงการพูดที่อาจสร้างผลกระทบในทางลบทั้งต่อความสัมพันธ์ส่วนตัวและอาชีพของตัวเองเนื้อหาในหนังสือสอนให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการฟังและพิจารณาความรู้สึกของผู้อื่นก่อนที่จะตอบกลับและการเลือกใช้คำพูดที่มีความหมายซึ่งจะช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น การคิดก่อนพูดเป็นทักษะที่สำคัญในการสื่อสาร โดยช่วยให้เราหลีกเลี่ยงคำพูดที่อาจเป็นอันตรายหรือสร้างความขัดแย้งและส่งผลใน ให้เราดูเป็นคนมีสติปัญญามีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ และสามารถสร้างความสัมพันธ์ ที่มีประสิทธิภาพ และยั่งยืน โดยสรุปแล้วหนังสือเล่มนี้สอนให้เราใช้การคิดและการฟังเป็นเครื่องมือในการเลือกคำพูดที่เหมาะสม เพื่อการสื่อสารที่มีผลดีทั้งในด้านการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี และการรักษาความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง